บอกแม่แล้วไง ไปหาผู้หญิงเขาไม่รับ
ฮะ
เขาไม่รักผมอ่ะ ผมก็เลยตั้งใจว่า
ฮะ
ไม่มีเมียก็บวชให้แม่เลยแล้วกัน
ใช่แล้วแม่
โถพระคุณของแม่
นี่แสดงว่าพี่แก้วเลิกเหล้าแล้วใช่ไหมจ๊ะ
พี่เลิกแล้ว
ตัวร้อนปะเนี่ย
แม่ดีใจจริงๆเลยแก้ว
ไม่ร้อน
แต่ฉันเห็นพี่เจ็บอยู่ข้างหลังนะ
ไออาร์ตมันชวน
อย่าตะบะแตกนะลูกนะ
เอาแม่
ถ้าพ่อเองมาคงจะดีใจไม่น้อยนั่งก่อนลูกนั่งก่อนแก้ว
เดี๋ยวพ่อก็คงกลับมาพี่ต้องรีบบอกพ่อเลยนะพ่อดีใจมากๆแน่ๆเลย
ไปงานพี่ด้วยนะ พี่ตั้งใจจะบวชแม่แม่หาลิเกด้วยนะ
เอาเรียก
เอาลิเกใครดีลูก
เอาจะบอกเอาคุณหนูรักแท้กุ้ง
คุณหนูรักแท้
ช่วงเวลาเดียวกับหลวงกล้า
เอาคณะพี่กุ้งก็ได้แม่
เดินทางกลับมาด้วยความเศร้าสร้อย
ตกลงแม่ต้องหาแน่นอน
ดีใจด้วยพี่ ตั้งใจบวชนะพี่นะ
ก่อนลูกแม่ดีใจจริงๆนั่งก่อนนั่งก่อน
หาหมอทำขวัญเลยไหม
ถ้าพ่อเองมานะ
ฉันจะบอกทุกคนยังไงดี
ถูกใจแย่เลย
ฉันจะบอกอังกาบบอกเจ้าแก้วและวันนาอย่างไรดี
พี่หลงก้า
อ้าวพ่อ
อะไรเนี่ย
กลับมาสักที
แหม มาแล้ว
รีบเข้าบ้านเลยพ่อจ๋า
มีข่าวดีจะบอก
มีข่าวดีจะบอก
ทำไมวันนี้หน้าชื่นตาบานกัน
ก็ดูลูกซะก่อนสิว่าลูกเปลี่ยนไปขนาดไหนพี่
นี่พ่อดูพี่แก้วก่อน
แก้ววันนี้ไม่เมาเหรอลูก
พ่อ โอ้โถพ่อเอ้ยจับขาดีๆวันนี้ตั้งใจว่าไม่อยากกินเหล้าแล้วแก้วอ่ะจะบวชให้พ่อจ้ะ
แก้วจะบวชให้พ่อ
ดีใจไหมจ๊ะ
เห็นไหมน้ำตาเลยน้ำตาเลยเห็นไหมล่ะ
พ่อเป็นไรหรือเปล่า ทำไมหน้าตาพ่อดูเศร้าๆพ่อเพิ่งกลับจากเมืองหลวง พ่อมีเรื่องอะไรทุกข์ใจหรือเปล่าพ่อ
ก็มีบ้าง แต่แก้วรู้ไหม ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พ่ออยากได้ยินมาตลอดทั้งชีวิตของพ่อ วันที่ลูกของพ่อจะบวชให้กับพ่อ แก้วรู้ไหม ว่าภายในเมืองหลวงมีเรื่องวุ่นวาย เราไปนั่งคุยกันดีกว่า
พี่ มันมีอะไรหนักหนาเหรอ
องค์ชัยสิทธิ์
ทำไมพ่อร้องไห้เยอะจัง
พระองค์รับลูกหลวงให้นามว่าสิงคาดเข้ามาอยู่ในเมืองหลวง แต่เจ้าสิงคาด มันไม่รู้ว่าฟ้าหญิงเชเนสานั้นเป็นแม่เลี้ยง มันอุ้มเชเนสาเข้าสู่ห้อง
คุณพระช่วย
ได้เสียเป็นผัวเมียกับเชเนสา
ตายแล้ว แล้วทำยังไงอะต่อไป
องค์ราชบุตรนรังสรรค์ท่านรู้เข้า พระองค์ไม่พอพระทัย เกิดการทะเลาะวิวาท กับสิงฆา เชนิสาก็ตั้งพระครรภ์ แต่สิงฆาตมาเป็นคนที่เก่ง องค์ราชบุตรนรังสรรค์ไม่สามารถจะสู้ได้ พี่อยู่ในเหตุการณ์ มันให้ฟ้าหญิงเจนิสา
ทำไมพี่
เลือกมัน แล้วให้สั่งฆ่าราชบุตรนรังสรรค์
ตายแล้ว แล้วถ้าพี่ทำยังไง
พี่ได้รับคำสั่งจากฟ้าหญิง ให้นำตัวองค์นรังสรรค์มาประหารชีวิต
แล้วพี่ทำไปแล้วหรือยัง
พี่ทำไม่ได้หรอกอากา
พี่หลวงกล้า
พระองค์เป็นเชื้อขัตติยราช พระองค์สูงส่ง มีคุณค่าต่อแผ่นดินทานตะวัน พี่นะมันแค่ทหารแก่ๆคนหนึ่ง จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้จึงปล่อยพระองค์ไป แต่คำสั่งของไอ้สิงฆา ถ้าพี่ฆ่านะรังสรรค์ไม่ได้ ให้เอาหัวของพี่ไปแทนมันจะฆ่าพี่
พี่หลวงกล้า
พ่อ
ใจเย็นๆนะพี่นะ
แก้ว ที่พ่อมา พ่ออยากมาหาลูกอยากมาหาเมีย มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
พี่อย่าพูดอย่างนี้สิ
แต่ก็ยังดีนะลูก พอพ่อจะตายในวันพรุ่ง ไอ้หลวงก็จะได้เกาะชายพระเหลืองลูกเข้าไปคือเจ้าแก้ว
พ่อ
พี่หลวงกล้า
มีอะไรให้แก้วช่วยได้ไหม
แก้วเอ้ย
แก้วอยากจะช่วยพ่อ
ไม่จำเป็นแล้วลูก เจ้าทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุดในการที่เจ้าจะบวช
และในการบวชของแก้วไม่มีพ่อล่ะ
อากา
แล้วแก้วจะต้องทำยังไง
พี่หลวงกล้า ฟังฉันก่อนนะพี่นะ ปัญหาทุกอย่างต้องมีทางออกตอนนี้พี่กำลังกลัดกลุ้มใจ ลูกแม่ก็กำลังจะบวช ใจเย็นๆพี่ เข้าไปกินข้าวปลาอาหารก่อนแล้วค่อยคิดกันอีกทีจะทำยังไง
พอเห็นหน้าเจ้าแก้ว พ่อก็นึกถึงองค์ราชบุตรนรังสรรค์ ไอ้แก้วมันเหมือนองค์ราชบุตรนรังสรรค์นอกกา
มันก็น่าแปลกเหลือเกิน คงจะเป็นเพราะบุญของลูกเราด้วย ทำไมลูกของแม่ หน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับพระองค์อย่างนั้น แม่ก็แปลกใจจริงๆ
พ่อจ๋า
ว่าไงลูก
ตอนนี้ พ่ออย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลยจ้ะ
จริงด้วย
เข้าไปพักผ่อน
ไป
กินข้าวกินน้ำซะก่อนนะจ๊ะพ่อ
ไปพี่ไป
ไม่เอาแล้ว
ฉันคิดว่าต้องมีทางออกแน่ๆ
พ่อไม่ร้องไห้แล้วลูก เพราะว่าเดี๋ยวลูกพ่อจะบวช มันจะไม่ดีต่อลูก
ใช่พี่
ถ้าอย่างนั้นจะตายก็ช่างแม่งมัน
ไม่ตายง่ายๆหรอก
เดี๋ยวเรา
ดูสิยังพูด
บวชลูกก่อนเกาะชายผ้าเหลืองลูก
ไปพี่ไป
แก้ว
ครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปกินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่า แล้วเดี๋ยวมาต้อนรับแขกนะลูก
ครับ
อยู่ตรงนี้ท่องขานนาคให้มั่นนะลูกอย่าให้พระคู่สวดเขาสอน พ่อฝากพระแสงไว้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวพ่อมานะลูกนะ
รอแม่ก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่มานะ
แม่
ไปทำกับข้าว
แม่มาลูก
แม่
พี่แก้วอย่าคิดมากไปเลยพี่
พี่ไป
ฉันคิดว่ายังไงยังไงก็ต้องมีทางออกแน่ๆ
ฟังพี่ให้ดีนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันรุ่งพรุ่งนี้พี่จะได้บวช หรือพี่ไม่ได้บวช พี่ขออะไรเจ้าสักอย่างจะได้ไหม
ขออะไรจ๊ะ
ดูแลแม่ให้ดี ดูแลพ่อให้ดีพี่ขอแค่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อนพี่พูดอะไรเป็นลางแปลก
รับปากพี่
ๆฉันก็ต้องดูแลพ่อดูแลแม่อยู่แล้วละจ้ะพี่แต่พี่อย่าคิดมากรู้ไหมนั่งท่องขันหน้าไป ฉันไปก่อนนะ หาข้าวให้พ่อกินก่อน
แก้ว พี่เนี่ยอย่าเก็บไปคิดให้มากมันจะปวดหัวนี่พ่อเนี่ยเขาเป็นทหารฝีมือดีอยู่ในเมืองมาตั้งนานเขาเนี่ยมีทางออกอยู่แล้วพี่ตั้งใจท่องขันนาคนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปทำกับข้าวและฉันเนี่ยจะไปตลาดไปซื้อของมาเยอะๆเลยพี่ท่องขันนาคนะจ๊ะตั้งใจด้วยนะ
ช่วยแม่พี่ด้วยนะพี่ฝากด้วย
จ้ะ พี่แก้ว อย่าคิดมากอย่างที่พี่ๆเขาบอกนะรู้เปล่า เนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวอร่อยอร่อยของโปรดของพี่ให้กินเลย
พี่ขอบคุณมากดูแลแม่พี่ด้วยนะ ช่วยแม่พี่ด้วย
พูดซ้ำหลายรอบแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลสิไปก่อนนะ
พี่แก้วพี่
เออ
การบวชครั้งนี้
ตอนนี้พี่ต้องการอยู่คนเดียว
ฉันดีใจด้วยนะ
เองมีธุระอะไรเองไปทำเถอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันขอตัวก่อนนะพี่นะเดี๋ยวฉันมาหานะ
เจ้าแก้วมีความคิดอยู่ในใจ โธ่ น้ำตาของลูกชายที่มีความห่วงใยต่อผู้เป็นพ่อที่พ่อจะต้องถูกตัดสินประหารชีวิต โดยการกระทำผิดละเว้นการปล่อยละลาสัน
เจ้าแก้วจะตอบแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่ออย่างไรครับท่านผู้ชม
ได้ฟังพาทิ้งพ่อมีทุกข์ หัวอก ของลูก ที่เรา ยืนปวดขมั ถึงกับสางเมา มาพูดข้าว ขับขัน โช สปิริต ชีวิตที่เหลือ สละชีพกันเพื่อ ช่วยพ่อ แลกดวงชะตาให้พ่อ ข้าอยู่ต่อ งั้นเราเอา ของ เข้าคัน หากแม้นชาติหน้า ข้าของกำเนิด ให้เรา ไปเกิด ร่วมกัน
เจ้าแก้ว ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อและแม่ จูบพระไตรเป็นคำสุดท้าย แล้วตัดสินใจฆ่าตัวเองเพื่อทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อ อนิจจาน่าสงสาร เลือดของเจ้าแก้ว เปื้อนพระไตรที่จะบวชใน